Like a Hellcat.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบกับผมนะครับ L3 Game นะครับก็วันนี้ครับ มาอยู่กับ World of Tanks Blitz อีกแล้วนะครับก็เกมนี้มารัวๆเลยเนาะโอเคครับขอโทษนะครับที่หายไปนานเนาะเนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับก็เรียนอยู่เนาะ สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของรถถังทองกันบ้างดีกว่านะฮะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย 1:41 เมื่อตอนนั้นอัดตอนตี 5อัดไปทำไมไม่รู้ นะครับรถถังทองคันนี้นะเป็นรถถังทองกลาง tier 7นะครับรถถังทองกลาง tier 7อเมริกานะซึ่งอันนี้ถามว่าเติมเหรอไม่ lucky สุ่มได้สุดยอด lucky มาก วันนั้นคือแบบตื่นเต้นมากคือแบบ เสียใจจริงๆที่ไม่อัดลงคลิปนะครับโอเคครับไม่เป็นไรเนาะรถถังคันนี้นะครับชื่อว่า T23E3 นะครับโอเคเรามาดู ส่วนของปืนกันก่อนนะครับปืนใช้เป็นปืน76มิลลิเมตรกัน T91A ครับ การเล็ง 4.0 โอ้เล็งไวอยู่นะเนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างเร็วไวนะครับบรรจุอยู่ที่ 3.41 วินะฮะ เจาะเกราะโดยเฉลี่ย 160 มิลกระสุน AP ธรรมดากระสุน APCR ใช้เป็น กระสุน APCR ก็เป็น 208 นะครับ ระเบิดแรงสูงก็ HE นั่นแหละ 38 อันนี้น้อยอยู่แล้วไม่แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ดูกันคร่าวๆเนาะ เกราะป้อมปืนด้านหน้านะครับ76ตัวถัง76เหมือนกัน เกราะป้อมปืนด้านข้าง63ตัวถังด้านข้าง50โอ้ตัวถังด้านข้างบางกว่าป้อมปืนอีกเนี่ย ตัวถังด้านหลังนะครับ38ป้อมปืน63โอ้โหป้อมปืนหนามาก แต่ก็ยิงเข้านะเพราะด้านหลังไม่มีอะไรมาก นะครับเราไปดูที่ไอ้นี่กันดีกว่าเราไปดูที่ F Armor Inspectum กันเลยดีกว่าอ๋อผมลืมบอกไปอุปกรณ์นี้ผมติดอุปกรณ์เป็นโหลดเร็วนะครับ สำหรับตัวนี้แล้วก็ติดในส่วนของยุทธภัณฑ์เป็นไอ้นี่โคลากลังโค้กลังใส่โค้กเลย นะก็กระสุนก็ AP 30 APCR 10 แล้วก็ HE 10ครับเราไปดูที่ App Armor Inspectum กันเลย Let's go ไป อ่ะครับแล้วก็มาอยู่ที่ App Armor Inspectum แล้วเนาะเรามาดูเกราะกันดีกว่าด้านหน้านี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหลืองๆเนาะ100มัน76มิลถ้าตั้งฉากนะแต่ว่าอันนี้มันเอียงไงก็เลยเพิ่มเป็น103มิลด้านล่างก็100มิลแต่ก็ด้านล่างเข้าอยู่แล้วด้านข้างโอ้โหชัดเจน38พวกนี้ก็ค่อนข้างบางเนาะเพราะว่าเป็นรถถังเบาเอ้ยขอโทษนะรถถังกลางไม่ใช่รถถังเบานะ ไม่ผิด อ่ะเรามาดูที่อันนี้กันเลย ปุ๊บ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่านี่ครับ ตัวแอมมันล็อกไว้เนาะ เราจะยิงใครดีล่ะ ถ้าเจอ tier 7ด้วยกันนี่เรามาดูรถถังหนักกันดีกว่า ถังหนักที่ผมเจอบ่อยๆเลยนั่นก็รถถังหนักเยอรมันเนี่ยครับส่วนใหญ่เจอ Tiger One ด้านหน้ายิงเข้าอยู่นะ ค่อนข้างที่จะยิงเข้าอยู่แต่ถ้าอยู่ระยะไกลนี่ไม่น่าเข้าแต่ถ้าเข้าประมาณ300เมตรเนี่ยเข้าแน่นอน ครับเกาะตัวนี้โอ้โหหนาอยู่พอสมควร หนาใช้ได้เลย อยู่100เมตรนี่ยิงได้แน่นอนครับด้านบนยิงได้แน่นอน เจอ tier 6ล่ะ tier 6พวก ส่วนใหญ่เจอพวกอะไรเนี่ย tier 6ส่วนใหญ่เจออเมริกาหรือเยอรมันนะเรามาดูอเมริกาดีกว่า tier 6 อเมริกา กดไม่ติด โอเค M6 เข้าอยู่นะ ยิงเข้าอยู่ยิงเข้าอยู่อันนี้ AP นะ FCR ล่ะโอ้โหขาวเลย แต่ถ้าอยู่นั่นแหละครับ ถ้าอยู่ระยะไกลก็ไม่ได้อยู่ดีโอ้ด้านข้างนี้ชัดเจน ได้แน่นอน ยิงได้แน่นอนครับ ถ้าเจอ tier 8ล่ะเพราะว่าเราอยู่ tier 7ใช่ไหม ใช่เราก็ไปดูฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่า VK โอ้ เจาะเข้าอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะฝรั่งเศสเขาบางอยู่แล้ว นะเจอไทยก็ทูไม่น่าเข้านะไทยก็ทูน่าจะแดงเถือกเลยแหละ ใช่ไหม ไทยก็ทู นี่ว่าแล้วนี่ <laughs> แดงเถือกเลยนะ แต่ถ้าเขาอ่านป้อม ปุ๊บนิดนึงนี่เรายิงตรงนี้ได้นะเจาะเข้าไปได้ ยิงตรงนี้ก็ได้นะด้านข้างขาว คือไทเกอร์ทูเนี่ยมันหนาด้านหน้าอยู่แล้ว ACR เจาะเข้าไหม เจาะเข้าด้านบนหนึ่งเดียวไม่ไหวเหมือนกัน HE นี่เจาะไม่เข้าเลยครับ ไม่เข้าเลยแดงทั้งคัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิป replay กันเลยดีกว่าอันนี้ผมพากนะครับผมพากด้วยเนาะเพราะว่าเป็นคลิปรีวิวเนาะไม่ใช่คลิป replay นะครับผมก็ได้แจ้งไปแล้วเนาะ อ๋อในส่วนของคลิปตัวนี้ ในส่วนของ World Tank Blitz อันนี้นะครับผมได้ทำการลง mod เสียงเนาะ นะครับลง mod เสียงเป็น mod เสียง Fury นะครับถ้าใครอยากได้นะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับแล้วก็จะทิ้งลิงก์ช่องที่ผมไปเอา ในส่วนของ mod มานะครับเพื่อเป็นการให้เครดิตเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยล่ะโอเคครับงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยครับไป let's go อ่ะแล้วก็กลับเข้ามาสู่ตัวเกมแล้วนะที่เห็นคลิปเยอะๆนี่ คลิปดองนะไม่เป็นไรหรอก <laughs> คลิปดองนะฮะเอาอีกแล้วเหรอคลิปดองเยอะขึ้นนะเนี่ย ใช่ครับซึ่งก็ คือมันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากที่แบบว่าเอ้ย M อะไรเนี่ยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า GM เขาเริ่มแบบว่าให้คนได้ M ยากขึ้นเนี่ยผมเคยเล่นตาหนึ่งเล่น KV2 ยิงไป 4,500 มั้งยังไม่ได้ M เลยได้แค่ความเชี่ยวชาญระดับหนึ่ง <laughs> ยิงไปเยอะอยู่นะฆ่าไป5คัน ดูสิดูไม่ได้ M ให้ M ยากมาก TM ให้ M มากมาก นะครับเรามาดูกันเลยครับอันนี้อยู่ที่ด่านเมืองนะครับแล้วก็อย่าลืมที่ผมบอกนะผมลง mod Fury นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะพร้อมเครดิตนะครับ เอาละไปดูกันเลยไป ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ด่านเมืองนะฝั่งตรงข้ามมี ISU 152 นะครับเสียงดังเสียงได้ยินหรือเปล่า น่าจะได้ยินละ T26 E4 นะครับ T49 Tiger 2 ลายตำนานด้วยนะผมดูชื่อก็รู้ออกนะ แล้วก็มีในส่วนของ KV3 0152 แล้วก็ R นี่ผมไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับ <laughs> ขอโทษครับ <laughs> เอาล่ะไป อันนี้ผมเล่นกับเพื่อนนะครับเพื่อนผมชื่อตามนี้เลยนะ นี่ครับเดี๋ยวผมเล่นหมดด้วยนะเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ ได้ยินหรือเปล่านี่ น่าจะได้ยินละ เอาล่ะผมเดินทางมาตรงลายตรงนี้นะครับซึ่งเพื่อนผมก็ตามมาว่าเพื่อนผมตามมาคนเดียวเนาะ อันนี้ผมรอฮะรอ spot ให้ทีมนะ T6 T26 E4 นะอยู่ทางนี้ครับโดนยิงไปแล้ว ไม่รู้โดนยิงจากใครเหมือนกันนะนี่ ตอนนี้ผมเสี่ยวตรงนี้นะตรงพุ่มไม้อะไรเงี้ยเขาชอบมาซุ่มกันเยอะเนี่ยแถวนี้แหละครับ เอารับเลงครับบลายไปครับตรงนั้นครับ คิดว่าศัตรูจะอยู่ครับ T26 E4 ครับรู้สึกเหมือนจะถอยก็ไม่ถอยนะ ตอนนี้เรา spot ได้แค่2คันนะครับคือ T26 E4 แล้วก็ T49 ซึ่งตอนนี้ก็หายไปแล้ว เพื่อนผมนี่นำหน้าไปแล้วนะไป spot ให้เพื่อนนะเราเจอ Tiger 2อยู่ตรงงูนะตรงฐานโอ้โหรถถังหน้ามันอยู่ตรงฐานมาเลย นี่ครับ ISU 152 เจอแล้วครับเพื่อนผม spot ได้นะยิงเข้าไปฮะ damage แรง160นะ ยิงไปทีอันนี้ blind ไปนะไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า อันนี้ยิงไปไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะ ต้องเดาล้วนๆนะ ยิงไปหลายนัดอยู่เหมือนกันนะ ต้อง blind ไปอย่างเดียวเลย เราไม่รู้นะว่าเราได้ damage หรือเปล่า น่าจะได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เพื่อนผมโดนไปโอ้โห รถเลือดลดหรือครึ่งหลอดตอนนี้ฝั่งเรานี่เสีย รถถังอันนี้ไปแล้วรถถัง หนักเราไปแล้ว ยิงไปครับโอ้โหโดนตีตะขับไหมนะ สตาลิเนียมครับ ISU 152ลำบากนะโดนวนนะ ยิงเข้าไปครับเก็บไป1 kill damage รวม404 damage นะฮะ ฝั่งตรงข้ามนี่เสีย SU T26 E4 แล้วก็ 152 ไปแล้วนะเรียบร้อยนะ T49 อัดเข้าไป145 damage ฮะ สกิดต่อฝาลงไปนิดนึง ยิงได้ไหมไม่ได้ เดินต่อฮะ เดินต่อไป flank หลัง เอาไม่ flank หลังครับ ไปด้านหน้าเอา T49 นะฮะ จะวิ่งไปเอา T49 โอ้โห ตอนนี้รถถังหนักเราไปแล้วอีกหนึ่งคัน แย่ละ ยิงไปครับ164 damage T49 นี่ช็อกกันเลยเดี๋ยวยิงไปอีกหนึ่งทีนะ ยิงช้าไปโดนเพื่อนผมเก็บไปก่อน โอเค ไม่เป็นไรเพื่อนกัน ไอ้รถถังอเมริกานี่ก๊อป KV2 มาหรือเปล่า damage รวมฮะ ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกัน โอ้โห โดนยิงสวนมาฮะจาก Tiger 2แน่นอนนะ297 damage ตอนนี้ damage รวมผมนี่1,036 damage นะ1 kill ด้วย KV3 มาโดนวนแน่นอนนะ ยิงท้ายเข้าไปครับเก็บไปแล้วครับ KV3 อีก1 kill damage รวม 1,178 นะ เอาตอนนี้ครับ เหลือผม2คนกับเพื่อนแล้วก็ KV2 1คันนะครับ ซึ่งตอนนี้ ยิงไปแล้วครับไม่โดนครับเป้าบานจัดนะเราต้องมาหลบตรงนี้ มาหลบตรงนี้ รอก่อน กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ว่าใครจะไปก่อน เดี๋ยวผมจะเป็นคนไปล่อนะ เนื่องจากสเปคเขาเลือดน้อยแล้ว คิดอยู่ว่าจะไปล่อยังไงดี KV2 ก็เล็ง เอ้ยขอโทษครับ Tiger 2ก็เล็งอยู่ นะ จะออกไปดีไหม เตรียมโหลด APCR กลับรถโหลด AP วิ่งเข้าไป ไม่โดนยิงด้วย โอ้โห พระคุ้มครอง วนละวนละ ทำการวนละยิงเข้าไปเด้งอ๋อ KV2 ยิงเด้ง เอ้ยขอโทษ Tiger 2ยิงเด้งนะฮะ ยิงเด้งไป310 damage ยิงเข้าไปฮะ สวนไป วนละวนละ Tiger 2บอกกูจะยิงใคร ยิงไม่ได้ฮะ วนนะวนวนวนต่อฮะวนต่อ ยิงไม่ได้ฮะไม่ยิงฮะ สเปคเราเนี่ยวนต่อเลย ยิงเข้าไปฮะ ไม่โดนนะ โดนบ้านนะ ยิงเข้าไปฮะ174 damage นะ Tiger 2นี่คือแบบเล็งไม่ถูกเลยว่าจะเล็งใครนะ ยิงเข้าไปฮะ157 damage Tiger 2ตายแน่ๆ ถอยหลังมาเขาถอยหลังมา โอ้โห จะโดนชนไหมเนี่ยโดนชนไป15 damage ยิงไปอีกทีเด้งฮะ ปึ๊บ ถอยหลังมา ยิงสวนท้ายไป139 damage แล้วก็อีก1 kill 3 kill ฮะ ชัยชนะครับ ฮามากเลยหาตรง Tiger 2แหมคลิปนี้พูด Tiger 2เป็น KV2 บ่อยมาก เป็นไรเนี่ย <laughs> สงสัยติดมาจากคลิปก่อนหน้านี้ เอาละครับ damage รวมของผมที่ทำได้นะครับ 2,315 damage กันเลยทีเดียวเชียวนะ เก็บมา3 kill นะ ได้ประสบการณ์พิเศษเนี่ย อันนี้ผมได้คูณ3เลยเนาะ ก็จะเป็น 3,081 EXP นะ แล้วก็ได้เงินมา 37,132 นะ ได้เหรียญความเชี่ยวชาญอันดับ2 ได้เหรียญพี่น้องร่วมรบ แล้วก็ได้เหรียญอ่านไม่ออก ดูกันเอาเองนะ <laughs> นี่ฮะ ตามนี้เลยฮะ โดยละเอียดก็ตามนี้เลยครับ ผมยิงไป 19 นัดเนาะเจาะเกาะไป 16 นัด ก็เด้งเยอะอยู่นะ ก็เจอไทเกอร์ทูครับ เจออะไรหลายๆคันที่ค่อนข้างแข็งอยู่เลยนะ ก็ส่วนประสิทธิภาพก็ตามนี้ครับ นี่นะ เงินก็ตามนี้เลยครับ ค่าประสบการณ์ก็ตามนี้เลยครับ อันนี้ผมไม่ใช้บัญชีพิเศษนะ แต่ว่าได้คูณ 3 มานะ เหรียญรางวัลตามนี้เลยครับ นี่นะ ได้ราชสีห์แห่งไซนายนะ โอ้โห ค่าตระกูล IS นะ ซึ่งมันก็มี IS อยู่ด้วย 152 ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ชื่นชอบกันไหมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครอยากติชมอะไร อยากแนะแนวการเล่นรถถังคันนี้ยังไง หรือว่าอยากเสนอในส่วนของรถถังที่จะให้ผมมารีวิวนะครับ หรือว่าเอา replay มาให้ดูนะ ก็สามารถติชมกันได้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะว่าอยากดูคันไหนนะครับ ก็บอกกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิดคลิปครับ อย่าเพิ่งปิดคลิป ผมลืมอะไรบางอย่าง ลืมแนะนำเพื่อน ว่าแล้วต้องลืมนะเพื่อนของผมนะครับ นี่ครับ คนนี้เลยนะครับ นี่ อยู่ไหนนะ เขาอ่อนอยู่หรือเปล่า เขาไม่อ่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมหาชื่อให้กันแล้วกันนะ คนนี้นะครับที่เขาเล่นเป็นสเปคนะครับ นี่ครับเขาชื่อนี้นะ นี่เลย M11 ครั้งเนี่ยเยอะกว่าผมอีกนะ ตามนี้เลยครับ อันนี้คือเพื่อนผมที่เล่นกับผมนะครับ ส่วนอันนี้เป็นในส่วนของรหัสผมนะ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อแล้วแหละ ก็อาจจะไม่ต้องทำชื่อนี้แล้วนะ ชื่อตามนี้แหละครับนะ You can TH MD2 นะ ก็ใครอยากเข้าแคนนี้มาก็เข้ามาได้นะครับ โปรโมทแคนให้เลยเนาะ ฟรีๆเลยครับ โอเคครับ บายครับ อันนี้ไปจริงละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย